ในรอบ สิบแปด ปีเลยค่ะนะคะที่จะได้มาเป็นเกษตราธิบดี แล้วก็มาสถิตภพการเงิน แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวมังกร นะคะต่อไปนี้ตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยชาวมังกรคุณจะมีโอกาสช่องทางทางการเงิน จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บทบาทหน้าที่อะไรใหม่ๆ การลงทุนอะไรใดๆก็ตามนะคะหรือใครจะเปลี่ยนงานจะย้ายงานจะเริ่มงานใหม่ก็จะมีจังหวะจะโคนที่ดี จะส่งผลในเรื่องของการเงินของชาวมังกรนะคะใครทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับอสังหา นะคะจะมีโอกาสดีมากมีโอกาสรับทรัพย์นะคะมีโอกาสรับทรัพย์แล้วก็มีโอกาสรวยด้วยที่สำคัญคือมีโอกาสรวย นะคะทางไกลงานต่างประเทศนะคะงานสื่อสารนะคะงานบันเทิงงานโซเชียลนะคะจะมีโอกาสความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในรอบ สิบแปด ปีของชาวมังกร นะ ดาวราหูเล็งมรณะการติดต่อต่างๆนะคะการทำงานต่างๆการลงทุนต่างๆที่ไปเกี่ยวข้องกับทางไกล นะคะเอ่อตรงนี้ อยากจะบอกชาวมังกรว่าใครนะคะที่ เอ่อจะเริ่มต้นจะทำธุรกิจทางด้านนี้หรือทำงานอยู่ทางด้านนี้นะคะช่วงนี้ก็ต้องแอคทีฟตัวเองแล้วนะคะเพราะว่าไม่รวยชั่วโมงนี้ก็ไม่รู้จะไปรวยชั่วโมงไหนนะคะหนึ่งปีครึ่งเนี่ยนะคะการเงินนะคะรับทรัพย์จับเงินก้อนใหญ่มากๆใครซื้อขายบ้านก็จะมีโอกาสได้ซื้อได้ขายบ้านนะคะขายที่ขายทางขายที่ดิน นะคะการติดต่อการค้าการขายก็จะนำพาการเงินมาให้การเงินใครจะลงทุนการเก็งกำไรต่างๆนานานะคะก็ศึกษารายละเอียดให้รอบคอบคุณก็มีสิทธิ์รวยได้เช่นกันนะคะมีโอกาสรับทรัพย์ได้เช่นกันนะคะ อ่าเขาเรียกว่า นะคะความรวยเนี่ย เขาเรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก นะคะต้องรีบต้องรีบขนขวายต้องรีบตักตวงนะคะแต่ ดาวราหูนะคะแต่ดาวราหูก็ เหรียญมีสองด้าน ฉันใดดาวราหูก็สองด้านฉันนั้นนะคะดาวราหูค้นทรัพย์ได้นะคะทำอะไรก็ต้องทำดีๆอย่าประมาทโดยเฉพาะช่วงที่ดาวพฤหัสนะคะจะย้ายเข้าสู่ภพอริเนี่ย เอ่อตั้งแต่วันที่สิบสามพฤษภาไปจนถึงวันที่สองตุลาช่วงนั้นอย่าประมาทในเรื่องของการเงินนะคะการเอ่อการลงทุนอะไรก็ต้องควรรอบคอบนิดนึงด้วยนะคะควรรอบคอบห้ามประมาท แล้วก็บางท่านจะมีเหตุค่าใช้จ่ายถ้าค่าใช้จ่ายการลงทุนไม่เป็นไร แต่คุณจะมีรายจ่ายเยอะเช่นกันนะคะจะมีรายจ่ายเยอะรายจ่ายกับคนใกล้ตัวรายจ่ายต่างๆนานา นะคะตรงนี้เกิดขึ้นก็ระวังรายจ่ายหรือมีเหตุต้องใช้จ่ายนะคะก็คงควรระวังช่วงจังหวะนี้นะคะอย่า